สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูหน่อยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนนะคะ เรื่องทศนิยมนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของทศนิยมเนาะแต่วันนี้จะเป็นการหารทศนิยมนะคะ โดยการตั้งหารนะคะ เป็นแบบไหนบ้างนะคะ ก็คือจะเป็นการหารทศนิยมนะคะ ด้วยจำนวนนับและการหารทศนิยมด้วยทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะแบบที่นะคะหารทศนิยมด้วยจำนวนนับนะคะ โดยการตั้งหารนะอ่ะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่ะ สิบสองนะคะจุดหกหารด้วยสามนะถ้าเราจะ หารนะคะโดยการตั้งหารเขียนสัญลักษณ์เครื่องหมายหารเนาะตอนนี้นะคะมี สิบสองจุดหก เป็นตัวตั้งนะคะ และมี สาม เป็นตัวหาร เวลาหารเราก็จะหารทีละหลักนะคะ จากหน้าไปหลังเนาะอ่ะสามหารหนึ่งได้ไหมสามอะไรได้หนึ่งไม่มีเนาะอ่ะเราก็ขยับไปเป็น สิบสอง สามอะไรได้ สิบสอง สามหารสิบสองได้กี่ครั้งนะคะ ใกล้เคียงสุดหรือเท่ากับ สิบสอง มีอะไรคะ สามอะไรสิบสอง สาม สี่ สิบสองนะคะ ลบแล้วเหลือเศษศูนย์ใช่ไหมคะ ทีนี้สามหารศูนย์ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ใส่จุดนะคะ ฉากหกลงมาอืม นี่ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหก สามอะไรได้ ศูนย์จุดหก อ่ะท่องสิคะ ก็คือเดี๋ยวเราก็ คิดเป็นจำนวนนับเนาะ สามอะไรได้หก สามหารหกได้อะไร ได้สองอ่ะใส่สองไปนะ สามหาอ่าสาม หาร ศูนย์จุดหก นะคะ ได้ ศูนย์จุดสอง เนาะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็น ได้ผลลัพธ์เป็น ศูนย์จุดหก นะคะ อ่ะลบแล้วเหลือเศษศูนย์อ่ะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราก็จะออกมาแล้วนะคะว่า สิบสองจุดหก หารด้วยสามนะคะ เท่ากับ สี่จุดสอง นะคะ เท่ากับ สี่จุดสอง อ่า อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองไปดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ เป็นการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับนะคะ อ่ะก่อนอื่นทำตั้งนะคะเครื่องหมายหารนะคะ มี ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เป็นตัวตั้งนะคะ มี ห้า เป็นตัวหารอ่ะหารที่ละหลักนะคะ หารจากหน้าไปหลังนะอ่ะห้าหารห้าได้เท่าไหร่คะ ใกล้เคียงสุดก็ ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ลบแล้วเหลือเศษศูนย์ ห้าลบห้าตัวนี้นะคะ เหลือศูนย์เนาะ ห้าหารศูนย์ได้หรือไม่ ไม่ได้ให้เราดึงหนึ่งตรงนี้ลงมา แล้วห้าหารหนึ่งได้ไหม ห้าอะไรได้หนึ่งไม่มีนะคะ อันนี้ผลลัพธ์จึงเป็นศูนย์นะคะ แล้วยังไงต่อ หารหนึ่งไม่ได้ใส่จุดนะคะ ชักห้าลงมานะคะ ชักห้าลงมากลายเป็น หนึ่งจุดห้า ห้า อะไรได้ หนึ่งจุดห้า อ่ะ ให้เรามองเป็นจำนวนนับนะ ห้า ห้า อะไรได้ สิบห้า อ่ะ ห้าหารสิบห้าได้อะไร อืม ห้า สาม ใช่ไหมคะ ห้า สาม สิบห้า หรือว่า ศูนย์จุดสาม นะคะ เพราะฉะนั้น ห้า นะคะ คูณ ศูนย์จุดสาม ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะคะ ลบกันแล้วเหลือเศษ ศูนย์ นะคะ เหลือเศษ ศูนย์ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า หารด้วย ห้า มีผลลัพธ์เท่ากับ สิบจุดสาม นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับนะคะ อ่า ทีนี้ต่อไปเราไปดูตัวอย่างนะคะ การหารทศนิยมด้วยทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ จะทำอย่างไร อ่ะ มีวิธีแนวคิดแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าให้นะคะทำตัวหารเป็นจำนวนนับนะคะ ทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับซะก่อนโดยการคูณด้วย สิบ ค่ะ และเวลาเอา สิบ ไปคูณนะคะ ต้องคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะคะ สิบสี่จุดสี่ หารด้วย สิบจุดสี่ นะคะ เราจะทำตัวหารตัวนี้นะคะ ทำให้ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยเป็นจำนวนนับนะคะ ตรงนี้นะ ให้โดยการคูณด้วย สิบ นะคะ ทั้งตัวตั้งและตัวหาร ก็จะได้เป็นอะไร ก็จะได้เป็น สิบสี่จุดสี่ คูณด้วย สิบ นะคะ หารด้วย ศูนย์จุดสี่ คูณด้วย สิบ อ่า แล้วก็คูณในวงเล็บนะคะ สิบสี่จุดสี่ คูณด้วย สิบ เวลาคูณให้เรามองเป็นอะไรคะ เป็นจำนวนนับเนาะ ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณ สิบ ก็จะเป็นอะไร หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ใช่ไหม ใส่ทศนิยมที่หลังนะ ทศนิยมมีกี่ตำแหน่ง ทศนิยมมีหนึ่งตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นนับจากหลังไปหน้า อ่ะ นับมาแล้ว นี่ใส่จุดตรงนี้นะคะ ระหว่าง สี่ กับ ศูนย์ แบบนี้เนาะ อ้าว หารด้วยอะไรวงเล็บที่สอง ศูนย์จุดสี่ คูณ สิบ เวลาคูณให้คูณเหมือนจำนวนนับใช่ไหม ก็เป็น สี่ คูณ สิบ เป็น สี่สิบ ใส่จุดที่หลัง จุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ก็ใส่จุดตรงนี้ เราก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หารด้วย สี่ เราจะพบว่าเป็นยังไงคะ ตัวหารนะ ตัวหารตัวนี้นะคะ เป็นจำนวนนับแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็สามารถไปตั้งหารได้แล้วเนาะ อ่ะ มาไปตั้งหารกันนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เป็นตัวตั้งนะคะ สี่ เป็นตัวหาร อ่ะ หารทีละหลักนะ สี่ หารหนึ่งไม่ได้ หาร สิบสี่ สี่ อะไรได้ สิบสี่ ใกล้เคียงสุด ก็ สี่ สาม สิบสอง นะคะ ลบกันเหลือเศษ สอง นะคะ สี่ อะไรได้ สอง มีไหม ไม่มีนะคะ ดึง สี่ ลงมากลายเป็น ยี่สิบสี่ สี่ อะไรได้ ยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ นะคะ ลบกันเหลือเศษ ศูนย์ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราที่ได้ออกมานะคะ ผลลัพธ์ของเราที่ได้ออกมาก็คือ สามสิบหก นะ สามสิบหก เวลาตอบก็ตอบว่า สามสิบหก นะคะ อืม แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอนะคะ การหารทศนิยมที่หารด้วยทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะ ขั้นแรกเลยเราต้องทำตัวหารนะคะ ให้อยู่ในรูปของจำนวนนับโดยการคูณด้วย สิบ เวลาคูณนะคะ ต้องคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารนะ อ่ะ ต่อไปลองดูอีกสิ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง สองจุดเจ็ดหก หารด้วย หนึ่งจุดสอง นะคะ ตอนนี้ตัวหารของเรานะคะ คือ หนึ่งจุดสอง นะ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะ จะทำให้เป็นจำนวนนับ เราจะคูณด้วย สิบ นะ แต่เวลาคูณอย่าลืมคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารนะคะ อ่ะ โอเคได้แล้วนะคะ ก็คูณหาผลลัพธ์ทีละวงเล็บนะคะ ทีละวงเล็บ ก็จะเป็นอะไรคะ สองจุดเจ็ดหก คูณ สิบ ให้เรามองเป็นจำนวนนับเนาะ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบหก ใช่ไหม คูณกับ สิบ ก็จะกลายเป็น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ใส่จุดกี่ตำแหน่ง เราก็ไปดูซิว่าตัวคูณของเรามีกี่ตำแหน่งคะ อ่า ของเรามีทั้งหมด สอง ตำแหน่งเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบต้องออกมาเป็น สอง ตำแหน่งนับจากหลังไปหน้านับค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หก สอง โอเค ใส่จุดตรงนี้นะคะ สอง ตำแหน่ง อ่ะ ต่อไปตรงนี้ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ ก็คือ สิบสอง คูณ สิบ ใช่ไหม เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่คำตอบออกมาต้องเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ หนึ่ง ตำแหน่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวตั้งเรามี หนึ่ง ตำแหน่งนะ ตัวคูณไม่มี เพราะฉะนั้นคำตอบออกมา หนึ่ง ตำแหน่ง ก็ใส่จุดตรงนี้นะคะ ระหว่าง สอง กับ ศูนย์ เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวเลขทศนิยมมาเป็นอะไรคะ ยี่สิบเจ็ดจุดหก นะคะ หารด้วย สิบสอง อ่ะ ตอนนี้ตัวหารของเรานะคะ เป็นจำนวนนับแล้ว ซึ่งก็คือ สิบสอง นั่นเอง อ่ะ มาค่ะ มาตั้งหารกันนะ ตัวตั้งคือ ยี่สิบเจ็ดจุดหก ส่วนตัวหารคือ สิบสอง นะ เอาละทีนี้ ไปหารทีละตัว สิบสอง อะไรได้สองมีไหม ไม่มีนะ ถัดไปค่ะ สิบสอง อะไรได้ยี่สิบเจ็ด ใกล้เคียงสุด สิบสอง อะไรได้ยี่สิบเจ็ด ใกล้เคียง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ค่ะ ลบกันเหลือเศษสามนะคะ สิบสอง หารสามได้หรือไม่ ไม่ได้นะ ใส่จุดแล้วทำไมคะ ดึงหกลงมากลายเป็น สามจุดหก สิบสอง อะไรได้ สามจุดหก อ่ะ เราก็มองให้เป็นจำนวนนับนะ สิบสอง อะไรได้ สามสิบหก ท่องสิ สิบสอง หาร สามสิบหก ได้อะไร ได้สาม ใช่ไหมคะ เอาใส่ตรงนี้ นั่นหมายความว่า สิบสอง คูณ ศูนย์จุดสาม นะ ได้ สามจุดหก อ่ะ ลบกันได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราที่ได้คืออะไร สองจุดสาม นะคะ เวลาตอบก็ตอบ สองจุดสาม แบบนี้นะคะ เอาล่ะ ทีนี้ไปลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ อีกสักข้อหนึ่ง ศูนย์จุดหกหนึ่งสอง นะคะ หารด้วย ห้าจุดหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวหารของเราเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะ เราจะทำให้เป็นจำนวนนับโดยการคูณ สิบ เข้านะคะ ทั้งตัวตั้งและตัวหาร เอาล่ะ ทีนี้ได้แล้วไปหาทีละวงเล็บกัน ศูนย์จุดหกหนึ่งสอง คูณ สิบ นะ เราก็จะมองเป็นอะไรคะ มองเป็น หกร้อยสิบสอง คูณด้วย สิบ ก็จะกลายเป็นอะไร หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วทศนิยมนะคะ คำตอบออกมาต้องได้กี่ตำแหน่ง ตัวตั้งของเรามี สาม ตำแหน่งนะคะ ตัวคูณไม่มี เพราะฉะนั้นคำตอบออกมาต้องได้ สาม ตำแหน่งนะ อ่า เวลาตอบนับนะคะ ทำให้ได้ สาม ตำแหน่งนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วจุดค่ะ โอเค ต่อไปตัวหารนะคะ ห้าจุดหนึ่ง คูณ สิบ ก็คือ ถ้าเรามองก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ด คูณ สิบ ใช่ไหม แบบนี้นะ ได้ ห้าร้อยสิบ ทศนิยมคำตอบของเราต้องออกมา หนึ่ง ตำแหน่งนะ เพราะตัวตั้งของเราเนี่ย หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ คำตอบออกมาต้องได้ หนึ่ง ตำแหน่ง ก็ใส่ไป หนึ่ง ตำแหน่ง ใส่ไปใส่จุดตรงนี้นะ อ่ะ โอเค คำตอบของเราก็จะได้เป็น หกจุดหนึ่งสอง นะคะ หารด้วย ห้าสิบเอ็ด อ่ะ เราจะเอาตรงนี้ไปตั้งหารกัน อ่ะ ไปตั้งหารกัน ตัวตั้งก็คือ หกจุดหนึ่งสอง นะคะ ตัวหารก็คือ ห้าสิบเอ็ด อ่ะ เวลาหารหารทีละหลักนะคะ ห้าสิบเอ็ด หารหกได้หรือไม่ ไม่ได้นะคะ เติมศูนย์เข้าไป ผลลัพธ์เป็นศูนย์นะ ขยับค่ะ ขยับเป็น หกจุดหนึ่ง นะคะ ห้าสิบเอ็ด อะไรได้ หกจุดหนึ่ง เราก็มองเป็นจำนวนนับ ห้า อะไร ห้าสิบเอ็ด อะไรนะ ได้ หกสิบเอ็ด อ่ะ ใกล้เคียงสุดก็คือ ห้าสิบเอ็ด หนึ่ง ใช่ไหม อ่ะ หนึ่ง นะคะ นั่นหมายความว่า ห้าสิบเอ็ด คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ได้เป็นอะไรคะ ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ ลบกันแล้วเหลือเศษ นี่เหลือเศษ หนึ่งจุดศูนย์ แบบนี้ใช่ไหม ห้าสิบเอ็ด อะไรได้ ได้ หนึ่งจุดศูนย์ ไม่มีทำไงคะ ดึง สอง ลงมาค่ะ ทีนี้ก็จะกลายเป็น ห้าสิบเอ็ด อะไรได้หนึ่ง เอ่อ ได้ หนึ่งจุดศูนย์สอง อ่ะ เราก็มองเป็นจำนวนนับ ห้าสิบเอ็ด หาร หนึ่งร้อยสอง หารได้เท่าไหร่ อ่ะ ห้าสิบเอ็ด อะไรได้ หนึ่งร้อยสอง เราจะพบว่า สอง ไงล่ะ อ่ะ โอเค สอง ใช่ไหม อ่ะ ก็เท่ากับว่า ห้าสิบเอ็ด คูณ ศูนย์จุดศูนย์สอง นั่นเองนะ ถึงจะได้ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะคะ อ่า สอง สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ แบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค ลบกันเหลือ ศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ พอจะทำได้ไหมคะ ดู เอ่อ การหารทศนิยมด้วยวิธีการตั้งหารนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องทำไมคะ ต้องทำตัวหารนะคะ ให้อยู่ในรูปของจำนวนนับซะก่อน โดยการคูณ สิบ นะคะ ทั้งตัวตั้งและตัวหารนะคะ เพื่อให้ตัวหารของเราเนี่ยอยู่ในรูปของจำนวนนับ มันจะทำให้เราตั้งหารได้ง่ายขึ้น มองได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปการสอนวันนี้คุณครูก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ